ดู Did you know ไหม
Did you know คุณรู้หรือไม่
Did you know อ่ะ
ทำไมไข่ไก่มีแค่สองสี ทำไมต้องถนัดซ้ายถนัดขวา
วางลงเดี๋ยวนี้เลยนะ
ทำไมท้องฟ้าถึงเป็นสี
ห้ามใช้แอร์
พี่นั่งข้างนอกพี่สบายข้างในผมก็อยากสบายบ้างอ่ะ
ก็มานั่งข้างนอกสิมานั่งข้างนอกแล้วก็กินนี่ จะได้เย็นๆ
กินอะไร กินอะไรฮะ
มาดูสิ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
กินแล้วเย็น กินแล้วเย็นจริง
อะไรอ่ะ
มินท์
มิ้นท์เหรอ
อืม เดี๋ยวพึ่ง กินแล้วเย็น
ท่านผู้ชมครับหลายๆท่าน <laughs> อาจจะเข้าใจผิดเหมือนพี่นานะครับว่ากินมินท์หรือว่าผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับมินท์มันจะทำให้ท่านเย็นอุณหภูมิลด แต่จริงๆแล้ว มันมีความล้ำเหลื่อมทางวิทยาศาสตร์ในการอธิบายอยู่นะครับว่ามัน ไม่ใช่ซะทีเดียว
Did you know?
หลายคนครับชอบอมลูกอมหรือหมากฝรั่งที่มีส่วนผสมของมินท์หรือว่าสะระแหน่เพราะมันให้ความรู้สึกเย็นสดชื่นเหมือนอมน้ำแข็งโดยเฉพาะอย่างยิ่งได้ดื่มน้ำตามเข้าไปด้วยแล้วยิ่งทำให้รู้สึกว่าในปากและคอของเราจะเย็นยิ่งขึ้นอีก เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมถึงเป็นเช่นนั้นจริงๆแล้วมิ้นท์ไม่ได้ทำให้น้ำเย็นขึ้นแต่อย่างไรนะครับ แต่มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นเพราะประสาทรับความรู้สึกถูกหลอก โดยสิ่งที่มาเร้านั่นเอง ความรู้สึกเย็นนี้เกิดขึ้นก็เพราะในระบบประสาทของเราจะมีโปรตีนอยู่ตัวหนึ่งครับชื่อว่าโปรตีน ที อาร์ พี เอ็ม แปด บริเวณปลายประสาทซึ่งเป็นตัวรับความรู้สึกหนาวเย็นของร่างกายซึ่งอยู่ในช่วงอุณหภูมิ แปดถึงสิบสอง องศาเซลเซียส โดยปกติเมื่ออุณหภูมิลดลงโปรตีนนี้ก็จะตอบสนองด้วยการดึงโซเดียมและแคลเซียม ให้เข้ามาในเซลล์ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางเคมีขึ้น ส่งผลให้เซลล์ส่งสัญญาณไปยังระบบประสาทส่วนกลาง และเราก็จะรับรู้และเรียกความรู้สึกนี้ว่าความรู้สึกเย็น อย่างไรก็ดีการรับรู้ความรู้สึกเย็นที่ว่านี้จะเกิดขึ้นกับตัวกระตุ้นบางอย่างเท่านั้นครับซึ่งจะเปรียบไปก็เหมือนกับกุญแจบางดอกที่สามารถไขประตูได้เพียงบานเดียว และมิ้นท์ก็เป็นกุญแจตัวหนึ่งที่สามารถปลดล็อกโปรตีนดังกล่าวได้ เพราะมันมีคุณสมบัติเป็น cooling agents หรือสารที่ทำให้เย็น สัญญาณจึงถูกส่งออกไปยังสมองให้รับรู้ถึงความรู้สึกเย็น ทั้งที่ความจริงแล้ว มันไม่ได้ทำให้อุณหภูมิในปากเปลี่ยนแปลงไปเลย หลักการเดียวกันนี้ก็เกิดขึ้นกับสารที่สร้างความเผ็ดร้อนที่พบได้ในพริกก็คือแคปไซซิน อย่างที่ดูไปนะครับว่าไม่ได้เป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอุณหภูมินะครับแต่เป็นเรื่องของการตอบสนองของสิ่งที่เราทานเข้าไปกับระบบประสาทของเราซึ่งมันจะต้อง ลงล็อกกันพอดีเหมือนกับมินท์ เหมือนกับพริกทานเข้าไปมันรู้สึกเผ็ดรู้สึกร้อนแต่จริงๆอุณหภูมิก็ไม่ได้เปลี่ยน ต้องแยกกันนะครับการรับรู้ของประสาทกับอุณหภูมิที่เปลี่ยนแปลง นี่คือ Did you know คุณรู้หรือไม่นะครับ ถึงแม้อุณหภูมิจะไม่เปลี่ยนแปลงแต่มันก็หวานเยอะ
พอแล้วเธออย่ามา เล่นกล
ติดตามความเคลื่อนไหวรายการได้นะครับไม่ว่าจะเป็นอ้าวพี่ว่าไง นี่พี่กลิ่นปากดีเนี่ยกินมินท์หรือเปล่า <laughs> YouTube Facebook นะ
เธอกินก็ดีเหมือนกันปากไม่ค่อยดี
อีเมลมีจดหมายมา รีบจบรายการเลยนะพี่กระจายนะ กราบลาครับ กินเยอะเดี๋ยวฟันผุ
Did you know คุณรู้หรือไม่